มาม่าอยู่ไหนนะ มาม่า มาม่าเอานี่เจอละ เอาสองห่อเลย อือฮึ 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 นี่ เอานี้ดีกว่า ดัน ขั้นตอนแรกในการฉีกมาม่า เดี๋ยวแป๊บนึง ถือแบบนี้ เดี๋ยวตั้งโทรศัพท์ไว้ดีกว่า ฟังเสียงนะฟังเสียง แป๊บนึง ก่อนใช้ถุงโปร่งก่อน ถุงนี้สั้นอ่ะถุงสั้นถุงสั้นเอ้ยถุงสั้น ยังยบยับยับยับน่ารำคาญนิดหน่อยนะ ยุ่งยากไอ้สัส เราต้องใช้กรรไกรในการที่จะตัดซองมาม่านั่นเอง แล้วเราก็จะกินสองอันด้วย ฟังเสียง แห่งความ แกะไม่ออกนี่เป็นไง เป็นไงเสียงความแกะไม่ออก ตัดเอา แล้วจากนั้นเราก็ ใส่แบบนี้เลย แล้วก็อีกอันหนึ่ง นี่ดูมาม่าไว้ก่อน ฟองมาม่าให้หน่อย <laughs> ฟองมาม่าให้หน่อย แล้วก็ อันนี้เราก็แกะออกมานะแบบนี้เลย แล้วเราก็เท นี่ แล้วเราจะตัดมาตอนที่มาม่ากินได้ด้วย วันนี้ทุกคน วันนี้นะ นี่ ควักออกมาหน่อยนึงนะกิน อร่อย แล้วก็ ผงมาม่า นี่ก็ฉีก นี่ แล้วเราจะมาดูพร้อมๆกัน นี่ดู โรยแบบเหี้ยๆนี่ <laughs> โรยแบบเหี้ยๆงั้นไงล่ะ โรยทีเดียวสองงานเลย ความขี้เกียจของคนมันครอบงำได้ทำไมอันนี้มันเป็นก้อนแบบนี้ ไม่รู้สิ แน่นอนอีกอันหนึ่ง อ่ะใส่มัน แบบนี้เลย กลิ่น นี่สุดยอด กลิ่นสุดยอด ใหญ่ และใส่น้ำมัน1ซองเพื่อความเข้มข้น เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูแบบเต็มๆนี่ ใส่น้ำมันนิดหน่อยเพื่อความเข้มข้น แล้วก็ มาเดี๋ยวเรามากดน้ำกันเลยดีกว่าแต่ก่อนที่เราจะกดน้ำเราหาฝาหม้อก่อน ไม่ต้องหาชามมันจานนี่แหละ ดีที่สุดแล้ว <laughs> เดี๋ยวซ่อมทีหลังเดี๋ยวซ่อมทีหลัง มา ทางไหนวะทางนี้มั้ง ไอ้แค่ผิดทาง เช่นนี้ก็ผิดทางทางนี้อ่ะ กดนะแบบ แค่โอ้ยโอ้ยเสียร้อน ร้อน ใส่เข้าไป อ๋อไอ้สัตว์ร้อนร้อนร้อน ต้องใส่น้ำให้เต็ม เดี๋ยวทีมันจะได้เข้มข้น อ๋อไอ้แค่น้ำกระเด็น นี่ และก็ดันไอ้นี่ออกไปไกลๆ มาเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่มาม่ากินได้เลย ทุกคน มาม่าน่าจะเสร็จแล้ว น่าจะเสร็จแล้ว เปิดดูดีกว่า ร้อน ร้อนมากๆ ว้า น่ากิน น้ำเยอะมาก อะไรหมา นอนหวังว่านายจะไม่ขึ้นมา กำลังดี ไหนลองโซย นะโซย อร่อยอยู่